ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะท่านผู้ชมคะรายการของเราพยายามคัดสรรนะคะบุคคลที่ทำงานเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมบุคคลเหล่านี้นะคะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากมายนะคะแต่อาจจะไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์รายการเราก็จะเป็นสื่อกลางวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นสุภาพสตรีที่ทำงานคร่ำหวอดกับการช่วยเหลือนะคะสาธารณกุศลต่างๆค่ะและวันนี้ท่านจะมาพูดถึงมูลนิธินะคะมูลนิธิหนึ่งซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างและทำอะไรบ้างเดี๋ยวคอยติดตามนะคะวันนี้ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.วีณาเชิดบุญชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ท่านมาในฐานะตำแหน่ง มูลนิธิ
ค่ะใช่ค่ะก็หลังจากที่เราทำงาน
ค่ะ
หลายอย่างเกี่ยวข้องกับคณะเซนต์ปอล
ค่ะ ค่ะ
คือโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์
ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นนายกสมาคมศิษย์เซนต์โยเซฟนะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งได้มาทำมูลนิธิขึ้น
ค่ะ
ก็มีเรื่องราวเบื้องหลังมากมายที่
ค่ะอันนี้คือมูลนิธิ
อุบลรัตน์ในพระบรมราชินูปถัมภ์
ค่ะก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะมูลนิธิ
ค่ะก็ในครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ท่านทรงมีพระชนมายุ 60 ทางโรงเรียนนะคะซึ่งท่านเสด็จไปที่เซนต์โยเซฟเนี่ยหลายครั้ง
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีครั้งสุดท้าย ก็มีผู้ถวายเงินเยอะมาก
ค่ะ
ท่านก็เอาเงินทั้งหมดที่เขาถวาย
ค่ะ
ท่านพระราชทานให้กับมาแม่
อ๋อค่ะ
แล้วรับสั่งว่าขอให้มาแม่ไปจัดการศึกษาในท้องถิ่นทุรกันดาร
โอ้ค่ะค่ะ
ให้เหมือนกับที่จัดที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟเนี่ย
ค่ะค่ะ
ท่านมาแม่ท่านก็รับปาก แล้วก็ท่านก็ ติดเอาไว้ในใจว่าทำยังไงถึงจะทำอย่างนี้ได้
ค่ะ
ความจริงท่านทำหลายแห่งเซนต์โยเซฟนี่มีประมาณ40แห่งทั่วประเทศ
ค่ะ
แต่จะมักจะอยู่ในเมือง
ค่ะ
ไม่ได้ไปอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ท่านก็ได้เล่าถวายว่าทางโรงเรียนน่ะก็จัดมาเซอร์ก็คือซิสเตอร์คนไทยนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ที่บวชอยู่ในคณะเซนต์ปอล
ค่ะ
นะคะไปช่วยคนชาวเขาเผ่าต่างๆเนี่ยแต่อยู่บนเขา แห่งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสักแสนกว่าบาท
ค่ะ
ก็จัดทำเป็นโรงเรียนไม้ไผ่
อืม
แล้วก็มีการสอนให้ คนหนึ่งก็สอนได้สัก10กว่าคนแต่เท่ากับป.1 ถึงป.6 เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องใช้คนเยอะแล้วก็ เมื่อใช้คนเยอะอย่างนี้มันก็น่าจะจัดรวมที่ศูนย์สักแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ท่านก็ปรึกษากับคณะกรรมการสมาคม ว่า เงินที่พระราชทานลงมาเนี่ยก็ยังกองอยู่
ค่ะ
อยากจะทำมูลนิธิตอนนั้นพี่ก็เป็นนายกสมาคม
อ๋อค่ะค่ะ
พี่ก็มีความรู้สึกว่าทำมูลนิธิน่าจะดีที่สุดก็ยั่งยืนแล้วก็ได้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตลอดไป ก็ ทำอย่างไรถึงจะเกิดเป็นมูลนิธิขึ้นได้ ตอนนั้นก็ได้ไปเฝ้าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์
ค่ะ
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
เพราะว่าลูกก็เรียนอยู่ที่นั่นก็ไปทีไรก็ไปเฝ้าไป ตลอดนะก็แวะไปแวะมา นี่ก็เห็นคุณพลอยไพลิน ไปเรียนเปียโนเล่นเปียโนเพราะมากเก่งมากสำหรับเด็กอายุ11ปี
ค่ะ ค่ะ
ทูลกระหม่อมเองก็โปรดการร้องเพลงมาก
ค่ะ
เวลาเราไปไหนด้วยกันที่เขามีบ้านไหนมีดนตรีอะไรก็ท่านก็จะร้องเก่งมากก็เลยทูลท่านนะ ว่าเราก็อยากจะ หาทุน
ค่ะ
เพื่อที่จะสร้างมูลนิธิแล้วก็สร้างโรงเรียนสักแห่งหนึ่งเพื่อที่จะรับเอาชาวเขา
ค่ะ
ที่อยู่กันเป็นร้อยๆลูก
ค่ะ
แถวเชียงใหม่เชียงรายเนี่ย
ค่ะ
มาเป็นนักเรียนประจำเพราะว่าจากที่ว่าเรือนไทยเรือนไม้ไผ่หนึ่งหลังเนี่ยเราก็ต้องการศูนย์ที่จะรับได้ปีละเป็นร้อยคน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จำนวนบุคลากร
ค่ะ
ของคณะเซนต์พอลเดอะชาร์ตจะได้น้อยลง
ค่ะ
ครูอะไรก็จะน้อยลงหมดถ้ารวมกันได้ แต่ต้องเป็นโรงเรียนประจำเพราะชาวเขาเดินไปเดินมา
ค่ะ ไม่ได้ทางไกลค่ะ
ไม่ได้ มันไกล ก็คือท่านก็บอกเอ้ยแล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะช่วยได้ ก็เลยทูลว่าคุณพลอยก็เก่งทูลกระหม่อมก็ร้องเพลงเก่ง เราทำคอนเสิร์ตกันดีไหม
อ๋อ
แล้วก็เราทำคอนเสิร์ตดีๆแล้วก็ raise fund นะหาทุน ท่านก็บอก ได้เหรอเขาว่านี่ร้องเล่นๆ คุณพลอยก็เพิ่งเรียนได้2 ปี
ค่ะ
แล้วก็ร้องเพลงก็ได้แต่ว่าต้องเอาแบบเล่นๆนะไม่ใช่แบบคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็เลยบอกโอ้ยถ้าทูลกระหม่อมทำเนี่ยก็ดีมากอยู่แล้วนั้นเราจะลองทำกัน สัก หนหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อท่านเสด็จถึงเมืองไทยในช่วงนั้นก็เป็นปลายเดือน กรกฎาคม
ค่ะ
เพราะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรง มีพระราชสมภพวันที่12 สิงหา
ค่ะ
เราก็จะจัดอะไรแถวนั้นเพราะพอดีคุณพลอยก็เข้ามาในช่วงนั้นทุกปี
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าถ้า ทูลถามท่าน บอกกับทูลเสด็จเชิญเสด็จมาที่งาน ทูลกระหม่อมจะโปรดไหม บอกต้องไปถาม ก็เลยพาไปที่พระตำหนักสิริยาลัยซึ่งอยู่ที่อยุธยา
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นก็ได้ทูลว่าจะเป็นเงินจะเป็นการกุศล เพื่อหาเงินไปช่วยเด็กในท้องถิ่นทุรกันดาร
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกชาติพันธุ์
ค่ะ
ซึ่งเขาไม่รู้ภาษาไทยอยากสอนภาษาไทยให้เขาอ่านออกเขียนได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าท่านมีพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
เสด็จไปที่งานการเรสวันเนี่ยการที่จะให้หาเงินการกุศลเนี่ยจะเป็นผลสำเร็จ แล้วเราก็อยากจะตั้งมูลนิธิ ก็เป็นบุญอย่างยิ่งที่ท่านทรงตอบรับ
ค่ะ
ท่านตอบรับว่าจะเสด็จมางานที่
แล้วตอนนั้นจัดที่ไหนคะคอนเสิร์ต
ห้องนภาลัย
อ๋อค่ะ
โรงแรมดุสิตธานี
ค่ะครั้งแรกนี่ได้เงินเท่าไหร่คะ
ครั้งแรกได้เงิน พอที่จะตั้งเป็นว่าตั้งมูลนิธิด้วยเงิน5 ล้านแต่ก็มีเงินที่เซตอาศัยไว้
ค่ะ ค่ะ
จะไปสร้างตึก
ค่ะ
ทำทั้งหมด4 ครั้งท่านเสด็จ4
อ๋อ
ครั้งเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
หลายร้อยล้านค่ะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นก็สร้างตึกสำเร็จสร้างโรงเรียนสำเร็จเลย
ตอนนั้น สร้างโรงเรียนสำเร็จเลยก็มีภาพให้ดูว่า
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนที่ ถ่ายไว้เนี่ยขณะนี้มันกลายเป็นกลุ่มอาคารหลายๆอาคาร
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ
บรรยากาศร่มรื่น
กลุ่ม ค่ะแล้วก็
อยู่ที่เชียงรายเหรอคะ
อยู่ที่ข้างดอยเชียงดาว
อ๋อ
จังหวัดเชียงใหม่
อ๋อเชียง
อำเภอเชียงดาว
ค่ะค่ะ
ออกออฟถนนไปนิดเดียวเราจะเห็นดอยหลวงค่ะดอยของเชียงดาว
ตอนนี้มีเด็กทั้งหมดกี่คนคะ
เมื่อแรกเนี่ยมี โรงเรียนประจำรับม.1 เนี่ยปีละ100 คน
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ไปถึง300 คนในขณะนั้นเราก็เรียกว่าสร้างอาคารให้มีการศึกษาครบ
ค่ะ
ทุกห้องนะคะแล้วก็ พยายามที่จะเอาคนมาต้องมีเรือนหอพักต้องมีเรือนเรียนอันนี้อาคารอุบลรัตน์นี่เป็น
ค่ะ
อาคารเรียนนะคะ ก็ เราก็ทำก่อตั้งมูลนิธิขอสร้างโรงเรียนมัธยมที่เชียงดาวก็ได้ความร่วมมืออย่างดีจากทุกคนเลยทีเดียวนะคะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ปัจจุบันมีนักเรียนกี่คนคะ
ปัจจุบันนะคะประมาณ ก็ราวๆนั้นนะคะ300 แต่
300 บวกลบ
มันจะเปลี่ยนภาพแล้ว
ค่ะ
คือในช่วงนั้นเนี่ยเรารับเด็กที่เรียกว่าเขาเรียกว่าตกเขียว
ค่ะค่ะค่ะ
คือมาแม่เนี่ยไปสร้างโรงเรียนอยู่ตรงนี้แต่ให้เรียนอยู่ใต้ต้นมะม่วงนั่นแหละ ไม่มีตึกอะไรหรอกมีบ้านเล็กๆเท่านั้นทีนี้เด็กเนี่ยที่ สมัยนั้นน่ะพ่อแม่ก็มักจะให้ไปเอาเงินใครเข้ามาก่อนเหมือนตกเขียวแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
2-3 หมื่นเท่านั้น
แล้วก็เอาเด็กไปเอาลูกไปใช้งาน
เขาก็เอาเด็กไปเขาถึงเวลาปุ๊บเขาก็มาแล้วแล้วเขาก็จับเด็กขึ้นรถกระบะ
อืม
เด็กนักเรียนก็ร้องไห้ขอทางมาเซอร์ให้ช่วยนะ
ค่ะ
มาเซอร์ก็บอกโอ้โหวีนาฉันแย่เลยน้ำตาไหล ช่วยไม่ได้ก็น้ำตาไหล ถ้าทำเที่ยวนี้ได้เนี่ยก็เราก็ไปปีแรกเนี่ยเราก็ไปหาทางเอาคืนมา
ค่ะ
ซื้อคืนแต่หมายความว่าเราต้องไปบล็อกไว้ตั้งแต่เขาขึ้นจะเอาขึ้นรถนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันปีนั้นก็ได้ตังมาก็แล้วก็ไปขอให้กระทรวงศึกษาช่วยคัดให้ด้วย
ค่ะ
คือเราต้องการ100คนต่อปีต่อรุ่น
ค่ะ
นี่ต่อมาเนี่ยนะคะการศึกษาของเราเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปตามกระบวนการของกระทรวงศึกษาเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
คือกระทรวงศึกษาก็เริ่มเปิด และเริ่มให้ทุนเด็กนักเรียนที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆเด็กที่จะมาเรียนที่มูลนิธิก็
ก็ไม่ต้องมาแล้วเขาเรียนในชุมชนเขาได้ค่ะ
ไม่ต้องมา ก็น้อยลงแล้วก็เอาแต่คนที่ ไม่สามารถอยู่บ้านได้จริงๆ
ค่ะ
อยู่บ้านไม่มีตังค์ไม่มีตังค์กินข้าวไม่มีแม้แต่เสื้อผ้านะคะอะไรอย่างนี้แหละที่จะแต่งตัวมาโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เพราะนั้นก็จะเอาคนที่คัดว่าแย่จริงๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเรามีบ้านมิตราธร
ค่ะ
ที่เรารับเด็กที่แม่เป็นเอดส์
ค่ะค่ะ
เอาไปเลี้ยง
ค่ะแล้วเด็กที่เติบโตก็มาโรงเรียนนี้ได้
ทีแรกก็ ใช่อ่ะคือตอนแรกเราก็คิดว่าโอ้เขาแบบมากเลยอ่ะอุ้มมาจากโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ย
ค่ะ
ทูลกระหม่อมไปอุ้มเอง เอาไปขึ้นเครื่องบินไปเลยที่โน่นตอนแรกได้10 กว่าคน
ค่ะ
เขาก็บอกว่าอยู่ไม่ถึง2 อาทิตย์3 อาทิตย์หรอก
ค่ะ
ก็เขาจะไปแล้วล่ะไม่อยู่หรอก
ค่ะ
เราก็บอกมาแม่บอก เอาสัก25 คนได้ไหมแล้วก็เราก็รับเด็กเหล่านี้ปรากฏว่า ตอนหลังนี้ไปดูเนี่ย ที่25แล้วเป็น30แล้วเป็น50เนี่ยนะคะบัดนี้โตจนกระทั่ง อายุ20กว่าอะไรอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
คือหลังจากมียา
ค่ะโอ้แข็งแรงค่ะ
แล้วก็ทาง เขาก็ไม่ตายล่ะเขาไม่ตายเขาอยู่ได้ถามว่าแข็งแรงไหมก็คนเราเป็นมี
ค่ะ
HIV อยู่มันไม่ได้ไปไหนเลยมันอยู่มาตลอดนะแต่คุณหมอที่โรงพยาบาลเชียงดาวนะคะ ก็ช่วยดูแลเด็กทั้งหมดเลยของโรงเรียนเจ้าฟ้าอุบลรัตน์
ค่ะ
อำเภอเชียงดาว
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นครึ่งหนึ่งเป็นเด็ก จากลูก
เพราะฉะนั้นเด็กที่โต
ค่ะจากบ้านวิตธรค่ะ
ค่ะ เราก็เลยก็ต้องสเปรดนะคะแทนที่จะเป็นม.1 2 3สำหรับเด็กตกเขียวมันไม่มีขนาดนั้นแล้ว แล้วไม่มีคำว่าตกเขียวอีกเลย
ค่ะค่ะ
นะคะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าทางกระทรวงศึกษาธิการก็ช่วยได้มาก
ค่ะ
ให้คนละ 10,000 บาทต่อปีต่อคนพ่อแม่ก็เลี้ยงเขาได้
ค่ะ ค่ะ
ทำนองนี้ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะเราก็ปรับค่ะตอนนี้มีตั้งแต่อนุบาล
ค่ะ
ไปจนกระทั่งถึงมัธยมปีที่3 พอ3เสร็จปุ๊บทางโรงเรียนเซนต์โยเซฟเนี่ยก็รับต่อค่ะ4
อืม
5 6เนี่ยอาจจะไปอยู่ที่เซนต์โยเซฟ ปากน้ำโพ
อืม
เซนต์โยเซฟท่าแร่
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำเหมือนกันเหรอ
เป็นโรงเรียนประจำเหมือนกันนะคือถ้าสมมุติเรามีสัก20กว่าคนเนี่ยนะคะอย่างปีที่แล้วเนี่ยจบ30นิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
จบม 3 แล้วก็9คนไปอยู่นครสวรรค์อีกไม่ทั่วประเทศอ่ะก็จบค่ะคือเขาอยู่ได้จนกระทั่งถึงม.6 นะอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ให้เด็กๆเป็นคุณหนู
ค่ะ
มาแล้วนั่งนั่งนอนนอนแล้วก็
ค่ะ
ไปโรงเรียนไม่ใช่เลยเด็กๆช่วยตัวเองหมดปลูกผัก
ค่ะ
เราก็สอนให้ว่าปลูกผักยังไง
ค่ะ
ทำกับข้าว
ค่ะ
ทำกับข้าวให้เป็นก็อยู่เวรเลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องให้เป็นทำยังไงก็ไปที่บ้านมิตราธรมันเขาไม่ได้ว่างเลยแต่ถึงเวลาแล้วมีชั่วโมงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
นะคะ ก็คุณภาพของเด็กก็เรียกว่าฝึกได้หลายอย่าง
ค่ะ
แล้วก็การเรียนก็
32 ปีนี่มีเด็กจบไปแล้วเยอะไหมคะกี
จบไป่แล้วเยอะค่ะแล้วก็กลางทางก็แต่งงานไปบ้างอะไรไปบ้างแต่ก็จบ เขาเพิ่งฉลอง25ปีไปก็มีเด็กกลับไปก็ปีรุ่นหนึ่งก็ไม่ถึง100คนใช่ไหมคะพอ25ปีก็โอเคนะคะ
อืม ค่ะ จะเรียนถามว่าเด็กที่จบจากม.6 แล้วเนี่ยค่ะ เราจะต้องดูแลต่อมหาวิทยาลัยหรือต้องหาทุนให้เขาไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาไหมคะ
ค่ะ นักเรียนของโรงเรียนเนี่ยนะคะเวลาที่ไปขอทุนของทางจังหวัดหรือว่าอำเภอเนี่ย
ค่ะ
มักจะได้ทุนเสมอเลย ทุนของการเรียนต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของเขา
อือฮึค่ะ
แล้วก็บ้างก็จบพยาบาลบ้างก็ไปจบวิชาชีพ
ค่ะ
กศน.อะไรต่อ ทำบัญชีตามห้างร้านอะไร
ค่ะ
เขาก็จะเป็นแล้วก็บางคนมีคนหนึ่งจบมาแล้วเนี่ยมาอยู่ด้วยก็ได้ทำงานธุรการ
ค่ะ
ก็เก่งเขารู้จักเรื่องของมูลนิธิทั้งหมดเลยเพราะเป็นเด็กนักเรียนที่นั่น
อืมดีจัง ค่ะ ก็จบจากที่นั่นมาค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงที่ทางการศึกษายังไม่ได้เข้าไปถึง อำเภอแล้วก็ระดับ
ค่ะพื้นที่ค่ะ
ตามเขาแล้วก็ชาวชาติพันธุ์เหล่านี้นะคะมูลนิธิก็ได้ทำหน้าที่อย่างที่ได้ทูลไว้ว่าการทำครั้งนี้ก็เหมือนกับเราก็จะทำการกุศลเนี่ยเพื่อที่จะถวายท่านต่อเนื่องตลอดไปแล้วก็ทุกวัน
ค่ะ
ซึ่ง
ทีนี้ทุกปีเนี่ยค่ะรายจ่ายที่เราจะต้องส่งให้กับทางโรงเรียนเนี่ยนะคะมูลนิธิเป็นคน support ใช่ไหมคะหรือว่าต้องทางเซนต์ปอลหรือว่าทางคริส คาทอลิกที่ส่งมา
คือต้องเล่าว่าทางเซนต์โยเซฟคอนแวนต์อัสสัมชัญเซนต์ฟรัง
ค่ะ
ซางตาครูสเหล่านี้นะคะ
ในเครือเซนต์ปอลค่ะ
ในเครือเซนต์ปอลเนี่ยมีเด็กนักเรียนนะคะที่
มีฐานะ
มีฐานะบ้างแล้วก็จนบ้างรวยบ้างมันไม่
ค่ะ ผสมกัน
ผสมกันแต่ว่าทางโรงเรียนเนี่ยค่ะก็มีกำลังที่จะดูแลโรงเรียนของตัวเอง
อืมค่ะ
แล้วก็ดูแลโรงเรียน ในถิ่นทุรกันดารด้วย
ค่ะ
ก็ทางผู้ใหญ่ก็จะแจกไปค่ะอย่างเซนต์โยเซฟเนี่ยที่คอนแวนต์สีลมนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นโรงเรียนพี่ของโรงเรียนที่เจ้าฟ้าอุบลรัตน์
ค่ะ
ที่อำเภอเชียงดาว
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะส่ง งบประมาณให้
ใช่ค่ะ จะส่
ทุนการศึกษาให้
ง งบประมาณอย่างนะ เสื้อผ้าที่เด็กนักเรียน สมมุติว่าอยู่ป.1 ป.2 ป.3 เด็กพวกนี้มีฐานะเปลี่ยนเสื้อทุกปีค่ะเพราะนั้นเขาก็จะส่งเสื้อเขาเนี่ยซักเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยค่ะส่งให้น้องที่อยู่ที่เชียงดาว
อ๋อ แล้วที่ปักชื่อจะทำไงคะ
เอาออก
อ๋อค่ะ
<laughs> ปักใหม่
ฝังใหม่ค่ะ
ค่ะก็ทำแค่นั้นแต่เครื่องแบบก็จะเหมือนกันเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ประหยัดไปแล้วชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนกระเป๋าเรียน
ค่ะหนังสืออุปกรณ์
หนังสือค่ะทุกอย่างอุปกรณ์การเรียนอะไรๆแล้วก็เงินทุกวันศุกร์เนี่ยนะคะเด็กนักเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์เนี่ย 5,000 คนนะคะเพราะว่ามีทั้งหมด ห้องละ55คน
ค่ะ
ชั้นละ10ห้อง
อ๋อค่ะ
ก็ละ550ทั้งหมด12ชั้น เขาก็จะ ทุกครั้งที่จะกลับบ้านกับวันศุกร์เนี่ยเขาเหลือสตังค์ที่เป็นค่าขนมเนี่ยเขาก็จะยกให้น้อง
อืม
ก็จะมีเหมือนกับมีปากถุงเอาไปให้กับทางโรงเรียน
ค่ะ
ทีนี้ทางมูลนิธิช่วยอะไรทางมูลนิธิก็จะช่วยตั้งแต่แรกก็จะช่วยมาเป็นก้อนๆ
ค่ะ
ก็หาสตังค์ยังไงทำคอนเสิร์ตยังไง
ค่ะ
คอนเสิร์ตนี่ทำ4 ครั้งเนี่ยก็ใช้เงินไปได้เยอะทีเดียว
ค่ะค่ะ
ในยามที่เรียกว่าการทำคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้อย่างช่วงโควิดอะไรเนี่ยนะคะ
อือฮึค่ะ
คือทุกอย่างมันก็จะน้อยลงหมดเลย
ค่ะ
ก็ใช้ทางโรงเรียนเนี่ยเป็นคนดูแลหมด
อืม
คือเราแบ่งหน้าที่กันนะคะคือเรื่องหาทุนก็ทางตัวเองทำ
ค่ะ
เลขาธิการก็ทำ ถ้าท่านบอกมาเราก็ทำมากถ้าท่านบอกว่าตอนนี้ก็ดีแล้วไม่ค่อยจะมีอะไรทำไปได้นะคะส่วนทางด้านโรงเรียน
ค่ะ
ท่านจะดูแลเรื่องการศึกษาทั้งหมดเลย
อืมค่ะ
เพราะว่าทางโรงเรียนนี้มีมาเซอร์ ที่บวชอยู่ในคณะนี้ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ400กว่าท่าน
อืม
ท่านมาแม่ก็แจกไปตามโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศนั้นบุคลากรก็มีคุณครูก็มี
ค่ะ
ค่ะก็ทางโรงเรียนจะรับผิดชอบส่วนนี้เพื่อที่จะให้มูลนิธิไม่ต้องไปหาตังค์เยอะ
ค่ะ อ๋อดีจังค่ะค่ะ
อยู่ได้ แล้วก็นี่อยู่ได้มาหลายปีนะคะไม่เคยบอกว่าต้องไปหาตังค์เลย
ค่ะ
ก็ทางโรงเรียนช่วยแล้วก็โรงเรียนพี่เลี้ยงช่วย
เท่ากับว่ามูลนิธิคอยเติมเวลาที่ขาดแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่ไปได้ก็เราก็ไม่ต้อง
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไม่หนักมากอย่างเงี้ยไม่หนักมากค่ะ
ไม่หนักมาก อย่างแต่ช่วงนี้ก็
แปลว่ามาแมมาเซอร์นี่ยังบริหารได้ดีอยู่ยังหางบประมาณยังบริหารจัดการได้ดีอยู่นะคะ
ดีมากค่ะเพราะว่า มอมแมก็เป็นในเรื่องที่จะ balance ให้ ต้องโรงเรียนนี้ต้องไปช่วยโรงเรียนนั้นโรงเรียนนั้นต้องไปช่วยโรงเรียนนี้
ค่ะค่ะ
แล้วก็ให้แต่ละคนก็ให้พี่รู้จักน้องว่านี่โรงเรียนนี้เป็นยังไงนั้นก็ไม่ค่อยท่านก็ไม่ได้มารบกวนที่จะบอกว่าโอ๊ยไปหาตังค์นะเพียงแต่ถามว่าตอนนี้มีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
มูลนิธิเท่าไหร่ แล้วมูลนิธิยังต้องจัดงานเพื่อจะ raise fund อยู่ไหมคะตอนนี้
ตอนจะถามว่าต้องไหมเนี่ยไม่ได้ต้องค่ะแต่ว่าถ้าหากว่ามีโอกาสดี
ไม่ต้อง ค่ะ
เราก็ร่วมกับคนอื่นอย่างเช่นครั้งที่แล้วที่เราจัดนะ
ค่ะ
90 พรรษา
ค่ะ
นะคะสมเด็จพระพันปีหลวงนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
90 พรรษาเราก็จัดร่วมกับชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินเพราะว่าสมาคมมูลนิธิเนี่ยเป็น1
ค่ะ
ใน 10ที่อยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งสมเด็จพระนางเจ้าตอนนั้นท่านยัง ไม่ได้ประชวร
ค่ะ
ท่านก็เรียกเข้าไปทั้งหมด10 สมาคมค่ะ
ค่ะ
ก็ในจำนวนนั้นก็มีมูลนิธิด้วยมีสมาคมศิษย์เซนโยศิษย์เซนฟลังมาแต่ราชินีวัฒนา
ค่ะ
สายปัญญาสตรีวิทย์คือทั้งหมด10สมาคมเป็นชมรมผู้รู้คุณแผ่นดิน
อ้อ อ๋อค่ะ
เมื่อ2 ปีที่แล้วตอนท่าน90 พรรษา
ค่ะ
ก็เราก็รวมกันจัดนะคะ คือตัวเองก็โดยได้รับ
แล้วเวลาพอได้รายได้มาต้องแบ่งทุกองค์กรหรือว่าให้มูลนิธิอย่างเดียว
ถวายสมเด็จพระนางเจ้าเลย
อ๋อค่ะค่ะ
ท่านจะประทานไปที่ไหนก็สุดแท้แต่ท่าน
แล้วแต่ค่ะค่ะ
แต่ครั้งที่แล้วเราทำคอนเสิร์ต1 วันก็ได้เงินรวมมา5 ล้านบาท
อ๋อค่ะก็ดีนะคะท่านผู้ชมคะเกือบ30นาทีนะคะกับได้ฟังรองศาสตราจารย์ดร.วีณาเชิดบุญชาตินะคะเลขาธิการมูลนิธิอุบลรัตน์ในพระบรมราชินูปถัมภ์คงจะเห็นภาพของการทำงานของมูลนิธิได้เห็นภาพของ
ค่ะ
โรงเรียนเซนต์โยเซฟนะคะที่ได้สนับสนุนโรงเรียนน้องที่เป็นเด็กยากจนเด็กชาวเขาแม้แต่เด็กที่เป็นติดเชื้อ HIV นะคะใน ช่วงที่เศรษฐกิจก็ดีหรือว่าช่วงที่โควิดก็ดีผ่านพ้นมาได้ก็ถือว่า บริหารจัดการได้ดีทีเดียวค่ะใน3นาทีสุดท้ายค่ะอยากให้ดร.วีณาพูดอะไรกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการมีทั้งในประเทศต่างประเทศและที่สำคัญมีแฟน YouTube เยอะมากเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอฝากมูลนิธิอุบลรัตน์นะคะเอาไว้เผื่อใครที่อยู่ทางนั้นนะแวะไปทางด้านเชียงดาวหลายคนเดี๋ยวนี้ก็แวะไปทำบุญไปเลี้ยงอาหารเด็กน้อยที่ติด HIV
ค่ะ
เพราะเรามีทุกช่วงอายุเลย
อ๋อค่ะ
ได้มาจากการที่คุณแม่เขาเลี้ยงเขาไม่ไหวแล้วก็ทิ้งเขาเอาไว้เพราะฉะนั้นเรามีตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงเป็นหนุ่มเป็นสาวออกไปแล้วไปทำมาหากินแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จะมีเด็กที่อยู่ที่ เรียกบ้านมิตราธร
ค่ะ
ให้ท่านไปเลี้ยงเสมอหรือถ้าท่านอยากจะเลี้ยงทั้งโรงเรียนเลยก็ประมาณ250
ค่ะ
คน
บ้านมิตรธรกับโรงเรียนนี่อยู่ที่เดียวกันเลยใช่ไหม
อยู่คนละข้างของเขา
อ๋อค่ะ
จะมีเขาอยู่ตรงกลางแล้วถ้าเดินขึ้นเขาข้ามไปนิดเดียวก็เป็นมิตราธร
อ๋อค่ะ
แต่มิตราธรก็จะอยู่ตรงถนนที่ไปโรงพยาบาลอำเภอ
ค่ะ ใกล้ๆค่ะ
ค่ะ ส่วนทางด้าน มูลนิธิทางด้านโรงเรียนความจริงเมื่อแรกเนี่ยอยู่ติดกับโอ้ยมันเหมือนกับทุ่งเยอะเลยแล้วก็เห็นดอยปรากฏว่าถนนตัดผ่าน
ค่ะ ค่ะ
ไม่เท่าไหร่เลยค่ะ
ค่ะ
เราก็จากเชียงใหม่เนี่ยนะคะไปที่มูลนิธิไปที่โรงเรียนเนี่ยตรงเพะใกล้มากประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงอะไรอย่างนี้
ก็ดีค่ะ ชั่วโมงก็ถึงนะคะค่ะอยากให้เชิญชวนคน
ค่ะ ค่ะถ้าไปผ่านไปทางเชียงดาวไปแวะเยี่ยมด้วยนะคะว่าจะมีมาเซอร์แล้วจะมีเด็กเล็กๆที่ท่านไปดูได้ว่าเขาก็มีความสุขมาก
ถ้าประสงค์จะบริจาคได้ยังไงคะ
ก็ได้เลยค่ะที่โรงเรียนจะมีท่านอธิการมีคุณครูนะคะหรือจะเป็นอาหารจะเป็นบางคนก็เอาไปเป็นมาม่าเป็นทุกอย่างที่เด็กๆทานได้
ค่ะ
ผ้าอ้อมทุกอย่างค่ะที่ว่าจะเป็นไปได้แล้วเพราะเราก็ให้ทุกกับเด็กๆเนี่ยทั้งหมดว่าเขาต้องการแม้กระทั่งสบู่ฮะเพราะว่าเป็นเด็กประจำ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นการดูแลเด็กประจำเนี่ยของทุกอย่างใช้ได้หมด
ของทุกอย่างใช้ได้หมด
ของรับประทานหรือของใช้เสื้อผ้าของอุปโภคบริโภคได้หมดนะคะ
ค่ะได้หมดค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นเงินค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เนื่องในวาระดิถีซึ่งใกล้วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะซึ่งทุกท่านเนี่ยก็อาจจะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณโรงเรียนนี้ก็อยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์ท่านอาจจะบริจาคเงินนะคะให้กับมูลนิธิอุบลรัตน์หรือโรงเรียนอุบลรัตน์ที่
โรงเรียนเจ้าฟ้าอุบล
โรงเรียนเจ้าฟ้าอุบลรัตน์นะคะที่เชียงดาวนะคะจังหวัดเชียงรายซึ่ง
เชียงใหม่เชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่นะคะใกล้เชียงรายแต่ว่าจังหวัดเชียงใหม่
ใกล้ใกล้เชียงราย
ค่ะก็สามารถทำได้
เขาเหมือนกัน
ค่ะก็เชิญนะคะแล้วก็จะทำให้เด็กๆที่เป็นเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสเด็กที่ติดเชื้อ HIV ได้มีอนาคตและก็ได้มีการศึกษาค่ะต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทางมูลนิธิอุบลรัตน์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะเอาตุ๊กตาน่ารักน่ารักไปก็ได้ค่ะ
ไปให้เด็กก็ได้นะคะค่ะก็คิดว่าการที่ให้การศึกษาให้ชีวิตเขาก็คือให้อนาคตเขาด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับดร.วีณาและก็ทีมงานทุกท่านแล้วก็ฝากไปถึงมาเซอร์แล้วก็ทีมจากเครือเซนต์ปอลแล้วก็เซนต์โยเซฟด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขอบพระคุณที่เข้าใจนะคะ
ค่ะค่ะ
เราก็คิดว่า มอตโต้อันหนึ่งก็คือการศึกษาคือรัตนวิถีแห่งชีวิต
ค่ะใช่ค่ะการศึกษาจะทำให้เขาได้เป็นคนโดยสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมค่ะพบกันใหม่คราวหน้านะคะอย่าลืมมาลุ้นว่าแขกรับเชิญจะเป็นใครและจะพูดเรื่องอะไรเรามีเรื่องดีๆมานำเสนอตลอดทุกครั้งทุกคราวของรายการเราค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ